น่าจะลงก่อนเนี่ย
อย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่งไปครับ ขอกอดหน่อยลูก ขอกอดนะครับ ขอกอดหน่อยครับไอ้ไม่ยอมไม่กอดเลย ลูกหลานไทยจะได้รู้จะได้เห็นว่า ข้างหลังลุงหงอกนั้น เป็นวิวทิวทัศน์ที่มันอลังการงานสร้างมากครับ ในโลกใบนี้หลายคนหลายท่านไปเจอสารพัด108ลุงก็ว่าลุงเจอเหมือนกันนะ อียิปต์ พีระมิด ฟาโรห์ สฟิงซ์ ลุงก็ว่าไปสัมผัสมาเรียบร้อยแล้ว